โอ้เฮ้ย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  โอ้โห ขายาว รู้เลยอ่ะ พอนั่งในนี้จะได้กินอ่ะ
อาปาก
เออ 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 โอเคครับ อยู่กับป๊าใจเย็นๆใจเย็นๆเออเออ ได้กินได้กินได้กิน เออ นี่ผ้าไง ผ้าถ้าต้องใส่ไว้ลูก มา กินนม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  อ่ะมามามา มา อ่ามามา ค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆพูด อ่ะเรื่องเงียบ อืมเรื่องเงียบ อ่า ป๊าป๊ายังไม่กายภาพลูกรอให้นมหนูเนี่ย ให้ ให้ อืม เอออ่า เฮ้ย กินอยู่ไง <laughs> กินอยู่ไง กินอยู่ไง มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญ เอ้ย โอ้ย บ่นจังเลย โอ้ย จับเองจับเองไหมจับเองไหม หิวรู้ครับรู้แล้วครับหิวแล้วครับ อืม จับเองจับเอง <laughs> ไอ้ลูกชิ้น ไอ้ เดี๋ยววันนี้ชั่งน้ำหนักแล้วเอามาบอกนะฮะ หิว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  หิวแล้วหิว หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วโอ้ตาแป๋วตาแป๋ว ตาแป๋วเลย อู้ กินสบายเลยสี่ออนไหมเนี่ยหืมจะสี่ออนแล้ว เฮ้ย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  จับเองจับเองเลยจับเองเลย ตาเหมือนแม่มากๆครับ อ่าอ้าวคนที่ดูน้องพร้อม ฝากเอ็นดู หลานชายด้วยนะ ไปตาม ไอ จี พร้อมได้นะครับ พร้อม Kan Kantathavorn ดูใน ไอ จี ผมได้แหละมีแต่รูปลูกเต็มไปหมดแล้วแท็กไปให้แล้ว ไอ้ไอ้ ไม่คุยไม่คุยแบบป้าไม่คุยผมกินอยู่ อืม อืมดูมือดูมือดูมือ อือโอ้จับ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 อยากจับอยากจับโอ้อยากจับ อยากจับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย น้องกินนมแม่ครับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย ไอ้ หิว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  หิวหิวหิว ดู โอ้ ขายาวไอ้ตัวสูงสูงเหมือนป๊าป๊าเนาะ สวัสดีตอนเช้านะครับ นมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ น้องพร้อม กินนมแม่ตลอดเลย คุณภรรยาก็จะปั๊มนมแล้วก็เอาเข้าเต้าช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นเวร เวรของป๊าป๊าดูแลลูกให้มาม่าได้พักผ่อน จะได้มีเวลาลงมางุ้งงิงงุ้งงิงกับลูกได้นะครับจะได้มีน้ำนมเยอะๆให้หนูไงให้หนูไงต้องจับมือต้องจับมือเดี๋ยวป๊าหายเดี๋ยวป๊าหาย อืมจับไว้จับไว้จับไว้ป๊าไม่หายไปไหนป๊าไม่หายไปไหนอ่ะเนี่ยจับมือป๊าเลย ป๊านวดให้ป๊านวดให้ อ่านวดขาให้นวดขาให้เนาะ นี่เริ่มฝึกนอนคว่ำแล้วนะ อ่าสวัสดี from มาเลเซียนะครับ อ่าโอ้ขอบคุณครับจับแน่นเลยเห็นว่าจับแน่นเลยนี่นี่นี่ อืม เฮ้ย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 ขี้บ่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่สี่โลปลายๆแล้วครับเดี๋ยววันนี้อัปเดตให้นะว่าหนักเท่าไหร่นะอ่าแทงหวยเปล่าเอาไปแทงหวยเปล่าวันนี้หวยออกด้วยใช่ป่ะวันนี้หวยออกป่ะ เออโอ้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 ยจับแน่นๆจับแน่นๆเดี๋ยวป้าหาย เดี๋ยวป้าหาย เอ้ยจับขวดเลยไหมจับขวดเลยไหม อ่ะจับขวดเองไหม อ่านี่จับขวดจับขวดจับขวด จับขวดนี่จับขวดอ่าจับขวดจับขวด ให้ป้าปล่อยไหม ให้ป้าปล่อยนะ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ให้คุยเก่งด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ชอบอาบน้ำไม่ร้องแล้ว คุณแม่หมายถึงคุณพลอยนะครับซื้อ ซื้อไอ้ที่มันเป็นอาบน้ำแล้วแบบให้เขาได้เล่นน้ำให้ตีขาอะไรอย่างเงี้ยชอบสบายเลยเนาะ ไป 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 จับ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  หกไหมหกไหม อ่ะ โหกินเร็วจังเลยให้พัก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  ค่อยๆกิน โอ้ โอ้โห ยังเหลือเต็มเลย จะเอาจะเอาจะเอา อืมจับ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  จับเองจับเองจับเอง อืม อืมจับจับไปจับมือปลาไว้จับมือปลาไว้ อ่าจับมือปลาแน่นๆจับมือปลาแน่นๆปลาไม่หายปลาไม่หายปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ <laughs> อ่าสวัสดีนะครับทุกคนครับสวัสดีน้องพร้อมครับ เฮ้ยโอ้จับสองมือเลยแล้วป้าจะยังไงอะลูกฮะ เหมือนต้องการกำลังใจ ตอนนี้ อยู่กับหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ เนาะ นะ ฝากติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะฮะกดไลค์กด follow เพจเอาไว้นะครับ ดูคงดูคลิปก็คอมเมนต์ได้ฝากกดแชร์เอาไว้ด้วยนะฮะ จะได้มีคนเอ็นดูหลานเยอะๆเนาะ จับแน่นเลยจับแน่นเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ติดป๊าป๊าเหรอ อืม อืม จะกินจะกินครับหนูยังไม่อิ่มครับ กินเร็วมากดูดิแป๊บๆเนี่ยจะหมดขวดแล้วอ่ะ อืม เลี้ยงน้องผอมเลยใช่ครับใครอยากหุ่นดีลองมีลูกดูสิครับ <laughs> นะ จะสองเดือนแล้วนะลูกวันที่เจ็ดนี้หนูก็สองเดือนแล้วนะ อืม นี่แกงน้องหมาอยู่ข้างนอกเอ้ยยังไงยังไง ยังไงหกเปล่าไม่หก ไม่หก ไม่หกไม่หก ไม่หกอ่ะมาดูมาดูมาดู คุณแม่ปั๊มนมอยู่ครับโอ้ย โอ้ย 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 อืม นี่แกงน้องหมาแกงน้องหมา อ่า อันนี้แกงอาตี กินนมกินนมได้โตไวๆครับได้โตไวๆเป็นเด็กฉลาดฉลาดครับ จะได้แข็งแรงครับกินนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มาม่านี่สู้เพื่อหนูเลยเนี่ย ให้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 คุณแม่คนสวยปั๊มนมอยู่ครับ ให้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 อ่ะจับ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 ปะปะจับปะปะ จะได้ไม่หายไปไหนจะได้อุ่นใจ มันมีส่วนจริงๆนะทำให้เขาอุ่นใจเนี่ยอืม ให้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  ให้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  ให้ให้ ใกล้หมดละใกล้หมดละ จ๋า จ๋า ใกล้หมดแล้วครับอีกนิดนึงครับ ตาแป๋วเลยครับ อือ นี่ โอ้มีคนดูหนูเต็มเลยครับ มีคนส่งดาวให้หนูเต็มเลยครับ เป็นกำลังใจให้หนูครับอืม เนาะใช่ไหม โอ้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วจับป้าไว้จับป้าไว้ เก่งจังเลยพร้อมเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ ป๊าป๊าป้อนน้องพร้อมครับป๊าป๊า พร้อม โอ้เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วเหลือคำหนึ่งเหลือคำหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันมีฟองอากาศลูก อ่ะ อ่ะนี่นี่ หมดแล้วครับ อู้อ่าอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีหมดแล้วทำไมมันหมดแล้วทำไมมันหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วโอ้โอ้ใจเย็นๆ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 ตีน้อยตีน้อยตีน้อยเอ๊บ โอ้ มันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ่าเลิกก่อนเลิกก่อนเลิกก่อน อ่าเออโอ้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  หมดแล้วหมดแล้วอ่ะเลอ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  อ่ะเลอให้ป๊าป๊าก่อนโอ้ โอ้ไม่ลองไม่ลองอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะเลอเห็นไหมเลอหน่อยนึงเลอหน่อยนึง จะได้สบายตัวเลอหน่อยนึง อืมชันคอแล้วชันคอเก่งแล้ว เดี๋ยวนอนคว่ำกันแล้ววันนี้ เฮ้ยอารมณ์ดีจะตายเนาะ เออ หมดแล้วหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวอืดลูก อาแล้วป่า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 เดี๋ยวไปเลยอีกรอบเดี๋ยวไปเลยอีกรอบป่าไปหาพี่วิไปหาพี่วิเร็วสาวสวยสาวสวยอืม อืม โอ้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 อานี่สาวสวย ไม่ยอมเลย อยากกินอีกอยากกินอีก <laughs> เสียงดีเหลือเกิน เป็นนักร้องเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยน <laughs> อ่ะยังไงฝากติดตามและเอ็นดู หลานเอาไว้ด้วยนะฮะ อ่า ไว้แค่นี้ นะครับถึงเวลาคุณพ่อต้องไปกายภาพร่างกายละ ไป